เอ๊ะ โมลิ เอ๊ะ เดี๋ยว คุณสบายดีไหม เดี๋ยว เออ รอ อย่าจับเขา นี่มันอะไร หยุดสิ่งนี้ แต่ มันเจ็บ ออกไปซะ ฉันจะปกป้องอะไร คุณไม่สามารถใช้สิ่งนั้นที่นี่ เอ๊ะ เอ๊ะ มิเลียแห่งแพส คุณจะต้องอธิบายสถานการณ์นี้ นี่มันเรื่องไร้สาระอะไร ใช้ในทางที่ผิด พวกเขาตัดสินว่าโมลิไม่มั่นคงเกินไป และพวกเขาอาจคิดว่ามันเป็นเพราะฉัน ดูเหมือนว่าพวกเขาตัดสินใจที่จะปกป้องเขาในขอบเขตอำนาจของผู้พิพากษา พวกเขาพูดแบบนั้นด้วยเหตุผลอะไร ใจเย็นใจเย็นนะไรเดอร์ หน่วยค้นหาของซารามเข้าไปในห้องผู้พิพากษาได้อย่างไร ฉันไม่เข้าใจ เด็กจากอาณาจักรของชลาลัมจะเดินทางมาที่นี่ได้อย่างไร มันไม่ใช่แค่ระยะทางที่ทารกมนุษย์สามารถข้ามได้แค่เพียงลำพัง นั่นอะไรอยู่ตรงนั้น มันคือสามขาของผู้พิพากษา นั่นคือมาพูดความจริงกันเถอะ คุณไม่ต้องการมนุษย์มากขนาดนั้นเหรอ คุณให้ผู้ช่วยของคุณนำตัวหนึ่งออกจากสถานพักพิงอย่างลับๆเหรอ นั่นไร้สาระ โมลี่หลบหนีจากอาณาเขตของชาแดนด้วยพลังของตัวเอง มนุษย์จะสามารถฝ่าทะลุขอบเขตของชาลามได้อย่างไร เขาทำเสื้อผ้าให้เขาโดยใช้ผ้าของ RA UDR นั่นดูเหมือนจะเป็นสาเหตุ คุณจงใจทำให้มันรู้ว่าขอบเขตของชาลามได้อ่อนแอลงแล้วใช่ไหม เพื่อเป้าหมายของคุณเอง เลขที่ ฉันเองแค่เห็นบันทึกที่ทารกสามารถทำให้อ่อนแอลงด้วยได้เหตุผลเล็กน้อย และหวังว่าเขาจะเติบโตขึ้นมาอย่างแข็งแรง ฉันไม่ได้มีความตั้งใจอื่นใดเลย พวกเราเป็นกังวลเพราะเราไม่ได้รับรายงานสถานะของโมลิจากสถานพักพิงเป็นเวลาหลายเดือน ผู้ช่วยของฉันเพิ่งไปตรวจดูอาการของเขาและพบว่าโมลิหายตัวไปเราก็เลยเริ่มติดตามเขา และสู่เมืองมีนักเดินทางพาเขาไปที่นั่น ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน ไม่อยู่ในเมืองอีกต่อไป แล้วคุณกำลังบอกว่าไม่มีทางพิสูจน์ได้ใช่ไหม ใช่ ฉันได้ยินมาว่าคุณเคยทำเด็กหายที่ศูนย์ครั้งหนึ่ง เขาเกือบถูกเหยียบย่ามใต้เท้าใครสักคนหลังจากชนเข้ากับคนละเมืองคนหนึ่ง และแม้กระทั่งใช้พลังของคุณ เขาอาจจะได้รับบาดเจ็บสาหัสได้ คุณรู้หรือไม่ เป็นความประมาท ฉันเสียใจ เขาไม่มีคุณสมบัติ เราจะต้องส่งเขาคืนกับสังคมมนุษย์อันดับแรกเลย ศูนย์พักพิงกำลังทำอะไรอยู่ในขณะที่มนุษย์กำลังออกจากอาณาเขตของตนไป เราไม่สามารถส่งเขากลับไปยังสถานที่เช่นนั้นได้ ฉันเสนอให้เขาส่งไปพื้นที่จำกัด เดี๋ยว โปรดพิจารณาถึงอารมณ์ของเด็กที่ต้องปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่อีกครั้ง มันอาจจะดูคล้ายกับเรา แต่พื้นที่ตรงนั้นมีมนุษย์อาศัยอยู่ แตกต่างอย่างสิ้นเชิงที่โมลิเคยอยู่ แล้วเด็กล่ะคะ การสื่อสารกับมนุษย์ที่เป็นสิ่งเป็นไปไม่ได้ เขาไม่มีสติปัญญาที่จะใช้ภาษา มิเลียก็คิดแบบนั้นเหมือนกันไหม ทักษะทางภาษาของเขาอาจยังขาดอยู่ แต่เขาเป็นเด็กที่รู้วิธีแสดงอย่างเหมาะสม โปรดอนุญาตให้ฉันพูดคุยกับเขา ฉันจะพิจารณาเรื่องนั้น ผู้พิพากษาให้ความสำคัญกับความสุขและความปลอดภัยของเด็กมนุษย์เป็นอันดับแรก ทุกคนถอนตัวก่อนวันนี้ มิเลีย นี่คือของผู้พิพากษา เอ๊ะ พวกเขาไม่ได้เดินวันเดียวแบบกับเรา ความเงียบที่เกิดขึ้นเพราะแสงสว่างหมดลงนั้นยาวนานยังไม่มีสิ้นสุด คุณสามารถอดทนต่อจุดจบแบบนี้จริงๆเหรอ เออ